โอเคครับ เรามาเริ่มต้นที่ปุ่ม Reset ก่อนนะครับ ครับผมตัว Memory ไอ ซี ก็คือต้องขึ้น normal ปกตินะครับ แล้วก็ detecting selection อันนี้จะเป็นจำนวนช่องสินค้า แล้วก็ bill ต้องขึ้น normal แล้วก็ coin ต้องขึ้น normal ที่เหลือก็คือจะเป็นปกติครับผม แล้วหน้าจอก็คือจะกลับมาเป็นหน้าสถานะปกติพร้อมให้บริการ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอกอุณหภูมิของตู้ แล้วก็ตัวนี้จะขึ้นในกรณีที่ตัวเครื่องรับเหรียญของลูกค้าไม่มีเหรียญสต็อกทอน หรือว่าอาจจะมีเหรียญติดที่ตัวเครื่องรับเหรียญด้านใน ครับผม แต่ถ้าปกติแล้วถ้าลูกค้าเติมเหรียญไว้ทอนปกติตรงนี้จะไม่ขึ้น จะทอนลูกค้าเอ่อทอนเงินลูกค้าตามปกติครับผม